สวัสดีครับอยู่กับผมเก๋เกรเตอร์คนสร้างถนนนะครับผม คลิปนี้ก็ จะอยู่กับเจ้า hidromek ครับผม เอ็ม จี สี่หกศูนย์ นะครับ โอ้วันนี้มาเยี่ยมยามน้องชายครับ อูบดอัดงานรถไฟนะครับผม ไฟ ไฟตันน้ำมันช็อต <laughs> ไม่ใช่น้ำมันตันนะครับกรอง กรอง โซล่าน่าจะนานแล้วแล้วก็ ถังน้ำมันก็ไม่เคยเดินออกนะครับ ทำให้เศษเข้าไปอุดตันกรองก้นบุหรี่แล้วก็กรอง โซล่านะครับวูบ วันนี้ก็มาเปลี่ยนกรองให้ครับแล้วก็มาเดิน ไอ ตัวกรองดักน้ำให้ครับเขาถอด สายออกครับมันมีอยู่นะครับของเดิมติดรถแต่ว่าเขาตัดการเชื่อมต่อมันออกนะครับ ก็เลยน้ำทั้งเศษน้ำเศษตะกอนก็ไปเข้ากรองนะครับนี่ก็ทำการ เดินให้เหมือนเดิมแล้วนะครับผม ก็จะรถบดอัมมานนะครับผม ทำการขับโดยแบ็คแฮม แต่ไม่ใช่ฟุตบอลนะแบ็คแฮม แบ็คแฮมหุ่นสไลเดอร์นะครับ อันนี้เป็นดินทรายนะครับ อากาศค่อนข้างจะเย็นเลยนะครับผมนี่สิบแปด องศานะครับที่หนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดครับผม เออขับไอ้เจ้า ร้อยสี่สิบ จี ไฮ เอ็ม ดี นะ ไอ้ท่อพักไม่มีเสียงดังกระหึ่มเลย พอมาเจอคันนี้โอ้โหเสียงเงียบกิ๊บ <laughs> ได้ยินแต่เสียง อ่าเสียงลมเสียงระบายของท่อไอเสียเนาะ <laughs> โอ้โหแทงลมกองครับ รถน้ำของเราครับโอ้น้ำออกดีมาก ซ้ำเลยครับนี่ถอยซ้ำอีกครับ อันนี้ใบมีดก็ยังโก่งตรงกลางอยู่นะ <laughs> ดูสังเกตดูดีนี่ <laughs> มันหมดไม่ใช่ว่าโกงก็อะไรหมดตรงกลางครับตั้งแต่ไปเกรดงานอบจมานะครับ โอ้แกเรียนครับคือชีพแล้วครับ ดูไกลๆ โอ้โห <laughs> กากบาทแตกครับท่านผู้ชมเจ้าแกเรียน ทำการแสดงแล้วครับ โอ้ยิ่งเย็นอากาศยิ่งจะหนาวนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสกันนะครับเดี๋ยวจะติดฟิล์มอยู่ครับ สั่งมาม้วนใหญ่เลย โอ้ควัน โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปครับผมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ